สี่สิบ บาท
ใช่
วันนั้นคือดีใจแล้ว
ดีใจสิ วันใดวันหนึ่งที่คุณแบบ ไม่ทำงานเงินเดือน ไม่ทำงานแลกเงิน ไม่ได้เหนื่อยโดยเปล่าประโยชน์ แต่ว่าคุณทำธุรกิจ คุณซื้อมาขายไปแล้วคุณได้กำไร สี่สิบ บาท นั่นแหละเป็นวันที่ผมชนะ
แล้ว สี่สิบ บาทก็ไม่ได้มาง่าย ๆ ด้วยใช่ไหมคะ?
โอ้สิบบาทสี่สิบบาทมายาก อย่างที่เคยเล่าไปว่าโอนผิดโอนถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ลูกค้า ลูกค้าก็ไม่มีบัญชีธนาคาร เมื่อก่อนต่างจังหวัดก็จะมีรับบริการรับฝากเงิน
อืม
รับฝากเงิน ก็ไปรับฝากก็โอน ผมขาย สามสี่ศูนย์ เขาก็โอนมา สี่สามศูนย์
เลขสลับกัน
เลขสลับกัน แล้วผมก็ต้องโอนกลับไป
อืม
พอโอนกลับไป เขาไม่ใช่โกงหรือมิจฉาชีพหรอก เขาก็แค่เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา แต่เขาแค่ไม่มีบัญชีโอน
อืม
เขาก็เลยบอกว่าให้ผมเติมเงินวันดูคอกลับได้ไหม ผมก็เลยบอกว่าเออผมเติมได้ครับ ต้องคืนเขา เก้าสิบ บาท
อืม
อีวันทูคอนี่ก็มี มี สามสิบ มี ห้าสิบ มีร้อยหนึ่ง
ไม่มี เก้าสิบ
ไม่มี เก้าสิบ ผมเลยต้องโอนร้อยหนึ่งเข้าไป
อืม
ให้ลูกค้า ตั้งแต่วันนั้นผมเหลือกำไร สี่สิบ บาท กับพ่อพอดีอย่างที่เล่ามาแหละ พ่อเปิดตัวมาพอดี พ่อหนูขายของได้ชิ้นแรกแล้วนะภูมิใจมากไปวิ่งไปบอกพ่อ
อืม
กำไรเท่าไหร่ สี่สิบ บาท เออ อย่าทำเลยลูก กูกลัวมึงรวย คำนี้ยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลย
น่าจะเขียนสลักเอาไว้ที่ไหน ที่กำแพงหรือสักที่ <chuckles>
ผมชอบ ผมชอบคำนี้ ผมชอบคำนี้
ก็เลยเป็น สี่สิบ บาทที่มีค่ามาก ๆ และจำแล้วก็เล่าในทุกรายการเลย ดรีมเห็น
คือเป็น สี่สิบ บาทที่มีค่า แล้วก็เป็น สี่สิบ บาทที่เป็นมากกว่า สี่สิบ บาท ตรงที่ว่ามันสามารถทำให้เรามองได้ว่า เฮ้ย เป็น สี่สิบ บาทที่ไปต่อได้ เป็น สี่สิบ บาทที่กูทำธุรกิจ เฮ้ย เป็น สี่สิบ บาทที่ช่องทางทำมาหากินของกู เป็น สี่สิบ บาทที่กูตอบพ่อแม่ได้ เป็น สี่สิบ บาทที่มีความหมาย เป็น สี่สิบ บาทที่สุดท้ายพ่อกูบอกว่ากูกลัวกูรวย เป็น สี่สิบ บาทที่โคตร ที่โคตรมีความหมายเลยกับกำไรชิ้นแรก มันถือว่าผมสามารถนับหนึ่งได้แล้วไง
อืม
แล้วถ้าผมนับหนึ่งได้ มันจะนับสองได้ไง
ก็คือมองเห็นลู่ทางข้างหน้าแล้วว่ามันไปรอด
อ่ะมันเหมือนกับมันมองเห็นลู่ทาง ไอ้กำไร สี่สิบ บาทช่างมันเถอะ พอกินข้าวมันไก่มื้อเดียวก็หายแต่การมองเห็นลู่ทางในการทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห แม่งสว่างจ้าเลยตอนแรกมันเป็นตอนแรก
ประเมินค่าไม่ได้
ตอนแรกมันเป็นอุโมงค์นะ
ค่ะ
ที่มันมืดมิดนะ พอขายปุ๊บได้ ไอ้เหี้ย กูขายได้
อืม
มาถูกทางละ
อืม
ใช่ ผมลงขายของชิ้นแรก ห้าวันขายได้ พอเริ่มจับทางถูกนะ เป็นขาย ซี พี ยู นะ สิบนาทีขายได้ ผู้ซื้อคือพี่ชินรัตน์ ซื้อ อี หกห้าศูนย์ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งนนทบุรี ไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้าง ถ้าแกดูอยู่ ขอบคุณครับพี่